เด็กๆวันไหนที่ครูเอื้องใส่ขนตา วันธรรมดาก็จะกลายเป็นวันฮาโลวีน <laughs> อิ๊วเบา แต่ละมือแต่ละเดย์
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ครูเอื้องจะเก็บมะละกอโดยใช้ขนตานะคะ พับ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  ฮะ
สวัสดีเด็กๆอย่าแปลกใจถ้าไม่มีใครมาจีบเรา ผลการวิจัยยืนยันแล้วว่า ผู้ชาย ไม่ค่อยกล้าจีบคนสวย
มีใครร้อนบ้างคะเด็กๆเดี๋ยวครูเอื้องจะกระพริบตานะคะ
เห็นไหมคะ มีคนบอกว่า ครูเอื้องเป็นคนตลก ก็ไม่นะ
Oh my God!
<laughs> เป็นคนซีเรียส <laughs> เพิบ
เรานะเด็กๆถ้าได้มัวหลงอยู่ในอำนาจแล้ว ยโสธรก็ไปไม่ถึง อุบลก็ไปไม่ถึงจะไปไม่ถึงไหนเลย <laughs> อิ๊ว
ตาตาคมคนตาไฟ
FC ถามครูเอื้องว่า ครูเอื้องอกหักต้องทำยังไง ครูเอื้องบอกเลยว่า ตั้งใจเรียนนะคะเรียนหนังสือให้เก่ง แล้วก็เป็นคนดี เราสวยเราหล่อเคยได้ยินไหมคะ สวยหล่อเลือกได้ <laughs> พวงมาลัยเปียกหมดเลย
อยู่ใต้ขนตาครูเหรอเอามาแล้ว นี่รักนะคะใครไม่รักครูเอื้องรักนะคะเย้ ก็ได้
เบา